เรื่องของผมเนี่ยครับเป็นเรื่องราวลึกลับปนน่ากลัวเกิดขึ้นในห้องนอนในบ้าน
ครับ
คุณอย่าดูสคริปต์ผมดิ
อืม
อย่างน้อยอยู่ในบ้านนะเมื่อกี้ผมลืมทักไปว่า
<chuckles> มีการเบียดคอมด้วย <chuckles>
เอ๊ะ ของพี่แนนมันอยู่ในบ้านตอนไหนอ๋อไม่อยู่แต่ว่าเป็น hidden
อยู่ในร้าน <chuckles>
hidden in the shop
อันนี้คือ hidden อันนี้คือ
เออ
in the house แต่ไม่ hidden
ไม่ซ่อนเลยเหรอมีนิดนึงไหมมีซ่อนไหม
ไม่ซ่อนเลย ไม่ซ่อน
โอเค
<laughs> ผมมอบ
ได้ไม่เป็นไรของแนนก็เล่าทั้งเรื่องซ่อนอยู่นิดนึงเหมือนกัน
เออผมว่าสุดท้ายแล้วธีมเราคือ
โอเค
hidden ไม่ได้พี่ไม่ hidden อยู่ดีแม่งเลย
ให้เป็นปัญหาคนคิดชื่อปกไป
ยากอยู่นะ
คือเรื่องนี้ครับเกิดขึ้นในห้องนอนมันเป็นเรื่องราวที่เกิดในเมืองชื่อว่าปาสคาโกลาในรัฐ Mississippi อเมริกาในช่วงประมาณปี 1941ขอบอกพื้นฐานหน่อยก่อนว่า1940
ครับ
1941เนี่ยมันคือช่วงเวลาของสงครามโลก
สงครามโลก ครั้งที่สอง
ครั้งที่ 2ซึ่งมันก็ยังไม่จบดีขนาดนั้น
อืม ครับ
คนอเมริกาจะมีความกังวลใจเกี่ยวกับสงคราม
อืม
เอ้ยไอ้นั่นจะเป็นสายลับหรือเปล่าไอ้นี่จะเป็นใครมาปองร้ายฉันหรือเปล่ามันมีความบรรยากาศแบบนี้เกิดขึ้นในอเมริกาครับเรื่องนี้เนี่ยเกิดขึ้นในวันที่5มิถุนายนปี 1942มีผู้หญิง2คน
อืม ครับ
ใช้ชีวิตเป็นวัยรุ่นแหละใช้ชีวิตอยู่ในคอนแวนต์นะคอนแวนต์คือ
โรงเรียนหญิงล้วน
หอพักหญิงล้วนปะ
ไม่รู้
อืมอืม
รู้ว่าแค่ว่าเป็นคอนแวนต์น่ะ
เออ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 
คอนแวนต์เนี่ยครับมีเด็กผู้หญิงอยู่หลายคนเนาะแล้วก็มีห้องห้องหนึ่งครับมี roommate อยู่ด้วยกันชื่อว่าคุณแมรี่บลิกส์กับเอ็ดนาไฮเดล
อืม ครับ
สองคนนี้เป็น roommate กันอายุก็แบบวัยรุ่นน่ะ18
อืม
19อะไรอย่างงี้เนาะ
อืม
เขาบอกว่า ทั้งคู่เนี่ยอยู่ดีๆก็ตื่นขึ้นมากลางดึกประมาณแบบตี 2ตี 3
ตื่นมาทั้งคู่เลย
ทั้งคู่เลยเพราะว่าได้ยินเสียงเหมือนมีใครบางคนน่ะกำลังจะปีนป่ายอยู่ที่บริเวณหน้าต่างข้างๆเตียง
เออ
อืม
นอนของตัวเองเว้ย
ไม่ใช่เจฟฟี่ใช่ไหมเนี่ยไม่ใช่
น่ากลัว
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้คนละยุคแล้ว
ใช่ไหม ไม่ใช่นะ โอเคโอเค
แต่พวกเธอก็แบบมองหันไปก็แบบเฮ้ยเห็นแค่แบบร่างไกลๆอ่ะไม่ได้อะไรมากเว้ย
อืม ครับ
ไม่สามารถบอกได้ว่าหน้าตาเป็นแบบไหนบอกได้แค่เป็นบุคลิกลักษณะบางอย่างเนาะ
ได้ยินเสียง
ได้ยินเสียงเห็นเงาแวบๆอะไรเงี้ย
อืม
แต่สิ่งที่ทำให้เธอตกใจ มากกว่าแค่อีตาคนนี้คือใครเนี่ยคือ
อืม
เฮ้ยข้าวของไม่หายไป
อ่า
ทุกอย่างปกติ
อืม
อ่า
ร่างกายเธอปกติ
อ่า
แต่ว่ามีสิ่งหนึ่งที่หายไปเว้ย
คือ
คือปลายผมของพวกเธออ่ะถูกตัดออกไป
โอ้ชิต
วิน่ากลัวกว่าเดิมอีก้
โอ
คือมาเพื่อตัดผมอ่ะ
น่ากลัว
แล้วก็ออกไปข้างนอกเว้ย
ดูโรคจิตอ่ะ
เออมันดูอันตรายมากเลยอะ
อืม
หลังจากนั้นเนี่ยทั้งคู่ก็กลัวมากคือแบบมึงต้องการอะไรกับชีวิตผู้ฉันอะไรเงี้ยครับ
คือถ้าในสมมติเราเป็นเหยื่อที่โดนนะ ถ้าสมมติว่าเขาเข้ามาถึงขนาดตัดผมเราออกไปได้อะ
ใช่ ใช่
แปลว่าเขาสามารถพรากชีวิตเราไปได้ทุก
ใกล้มาก
มัน
เมื่อ
ใช่
คือการแสดงบอกว่าฉันมีอำนาจเหนือแกมากๆเลยนะ
อืม
เออ
แต่ฉันเลือกที่จะแค่ตัดผมอ่ะ
ครับ
อืม
หลังจากเกิดเรื่องนี้ครับทั้งคู่ก็ไปแจ้งตำรวจครับ
อืมอืมอืม
ว่าเฮ้ยไม่มีคนบุกมาที่ห้องนอนของเธอนะแล้วก็ตัดผมของเธอไปไม่รู้ว่าทำทำไมเหมือนกัน
อืม
แต่มันก็เป็นเรื่องที่ไม่ปกติมากๆแหละ
ครับ
ตำรวจก็รับเรื่องไปแต่ก็ไม่ค่อยมีอะไรคืบหน้ามากเท่าไหร่ครับคือทั้งสองคนเนี่ยไม่ได้มีข้อมูลไม่ได้มีพยานหลักฐานแถมยังไม่เห็นใบหน้าของ อีตาคนนี้อีกครับ
อืม
สิ่งที่คุณบริกส์เนี่ยบอกตำรวจคือว่าที่เธอเห็นคร่าวๆนะครับคือ เป็นผู้ชายที่รูปร่างทุ้มๆหน่อย
อืม
อืม
ใส่เสื้อแขนยาวสีขาว
ครับ
เห็นแค่นี้
อา
อืม
ซึ่งก็เข้าใจได้คือมันมืดแล้วอ่ะ
อืม
แล้วเห็นแค่แป๊บเดียวอ่ะมันตื่นเต้นอ่ะมันคงจำข้อมูลได้ไม่เยอะมากครับ
แล้วมันก็เป็นข้อมูลที่แบบค่อนข้าง generic มากนะ
เนาะ
อืม
นำไปสู่อะไรไม่ค่อยได้
ตำรวจยอมรับว่าข้อมูลแค่นี้ครับคงทำอะไรต่อได้ยากแล้วแหละแต่ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปช่วยสืบให้
อืม ครับ
ว่าอีตาคนนี้คือใคร ในระหว่างที่เรื่องราวมันยังดูแปลกๆงงๆอยู่นะครับ
อืม
ถัดหลังจากนั้นไม่กี่วันก็มีอะไรแบบนี้เกิดขึ้นอีกแล้ว
อืม
คราวนี้ครับเป็นเหยื่อครับเป็นเด็กผู้หญิงวัย6 ขวบ
อืม
ชื่อว่าแคโรเพตตี้
อืม
อ๋อในอีกห้องหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ในอีกบ้านหลังหนึ่งอะ
ครับ
อ๋ออ๋อ
ในบ้านหลังหนึ่งแคโรเล่าว่าเธอเนี่ยตื่นขึ้นมากลางดึกเพราะว่าได้ยินเสียงแปลกๆอยู่ข้างนอกหน้าต่าง
ครับก็เหมือนสองคนแรก
พอตั้งสติได้พบว่าผมของเธอถูกตัดไปเหมือนกัน
อืม
สิ่งที่แคโรในวัย6 ขวบพอจะบอกตำรวจได้คือเฮ้ยบริเวณหน้าต่างเนี่ยเอ้ยมันดูพังๆอ่ะ
อืม
เหมือนมันถูกแงะเข้ามามันถูกงัดแงะเข้ามาอะไรครับ
อืม
ตำรวจก็เลยสันนิษฐานนะครับว่าคนร้ายน่าจะก่อเหตุด้วยการที่ ปีนบันไดเอาบันไดพาดบ้าน
อืม
แล้วก็ปีนขึ้นมา แล้วก็ตัดผมแล้วก็จากไป
ครับ เงียบเงียบๆอืม
ซึ่งก็ไม่รู้ว่าทำไม อีก ความแปลกประหลาดคืออะไรรู้ป่ะครับ อันนี้ดู น่ากลัวมากขึ้นเนาะคือว่าในห้องนอนนั้นน่ะแคโรนอนกับน้องชายฝาแฝดของเธอ
ครับ อืม
แต่น้องชายไม่ได้ถูกตัดผมออกไป
อืม
ทั้งที่นอนใกล้กัน
แปลว่าเหยื่อคือเด็ก
อืม
ผู้หญิง
ผู้หญิง
อืม
ข้อสันนิษฐานคืออาจจะเป็นผู้หญิง
อืม
ที่สำคัญคือว่าเตียงของแคโรครับ
อืม
ติดกับหน้าต่าง
อืม
ตำรวจเลยสันนิษฐานว่าสิ่งที่คนที่ทำคือแค่ปีนขึ้นมาเปิดหน้าต่างเอามือสอดมาตัดผมแล้วก็จากไป
โอ้โฮ
อืม
ภาพมันน่ากลัวมากอ่ะ
น่ากลัว
Creepy มาก อืม
แค่นั้นเลยอ่ะ
อืม
ถ้าเป็นหนังจริงอย่างที่เราบอกภาพมันน่ากลัวมากนะคือใครไม่รู้อยู่ดีแค่ just เปิดหน้าต่างตัดผมแล้วจากไปอ่ะ
อืม
ทำไมเนาะ เรื่องยังมีมากกว่านั้นอีกครับ
อืม
เหตุการณ์ต่อมาครับในอีกไม่กี่วัน ก็มีครอบครัวอีกครอบครัวหนึ่งครับชื่อว่าครอบครัวไฮเลนเบิร์ก
อืม
อืม
ครอบครัวได้เป็นคู่สามีภรรยาแล้วก็มีลูกๆนอนในห้องนอนด้วยกัน ทั้งสามีภรรยาคู่นี้ครับเขาบอกว่ามีอยู่คืนนึงตื่นมาเพราะว่าได้ยินเสียงว่ามีคนบุกรุกเข้ามาในห้องนอน
ครับ
อาจจะปีนหน้าต่างมาแต่คราวนี้เนี่ยพวกเขาตื่นก่อนแล้วเห็นว่าไอ้คนเนี่ย
อืม
มันกำลังจะมาแบบทำร้ายร่างกายอะไรสักคนหนึ่งในห้องอ่ะ
เออมีคนบุกรุกเข้ามา
แล้วในมือมันมีท่อไปป์ด้วย
เออ
อืม
มีอาวุธ
อืม
ก็เลยต่อสู้กันเขาจะว่าคุณสามีมีแรงอยู่
ครับ
อืม
ก็สู้กันสุดท้ายแล้วอีกคนร้ายก็หนีไป
อืม
อืม
ยังมีอีกครับ
เออ
เหตุการณ์สุดท้ายเนี่ยเกิดขึ้นกับ ผู้หญิงชื่อว่าคุณ R.E. Taylor
อืม
อีกไม่กี่วันหลังจากนั้นเลยเธอบอกว่าเธอตื่นขึ้นมากลางดึกเพราะว่าอยู่ดีๆนอนอยู่อ่ะได้กลิ่นเหม็นเน่าอะไรบางอย่างอยู่ที่บริเวณจมูกเธอ
ครับ
อื้อฮือ
เออ
แล้วหลังจากนั้นคือภาพตัดเลย
เออ
โอ้
ตื่นขึ้นมาทีตอนเช้าคือหน้าต่างเปิดอยู่และผมถูกตัดออกไปเหมือนกัน
เออ
เธอให้การตำรวจว่าไอ้กลิ่นเนี้ยมันแปลกๆมากเลยตำรวจก็สันนิษฐานว่าจะเป็นกลิ่นแบบพวกยาเขาเรียกนะยา
อืมๆ แอมโมเนียหรือเปล่าหรือว่า
อืม
แอมโมเนียหรือยาที่
อืมๆๆ
ยาสลบ
ทำให้แบบสลบได้อะไรเงี้ย
อืม
เออ
เพราะคนร้ายเข้ามาที่ห้องนอนแล้วก็โปะยาสลบ
อืม
อืมๆ
แล้วก็แค่ตัดผมแล้วก็จากไปเว้ย
ครับ
อืม
ไม่มีทรัพย์สินเสียหายเลยครับทุกคดีอ่ะ
อืม
ไม่มีเงินหายไม่มีของหายไม่มีใครถูกทำร้ายแค่ตัดผมอ่ะ ก็ไม่รู้ว่าทำไมเนาะแล้วคุณเทเลอร์บอกว่า ผมไม่ถูกตัดไป2 นิ้ว
โอ้
โอ้โฮ
2 นิ้วคือ
โอ้
เยอะนะ
อืมอ้อ
เยอะนะ
เยอะ
คือไม่ได้ตัดแค่ปลายผมอ่ะมันตัดแบบเอาไปทั้งก้อนอ่ะ
ๆอืม
อืม
ความประหลาดคือมันเป็น pattern นี้ไปแล้วว่าทุกคนน่ะเป็นผู้หญิงหมดเลย
ครับ
และผมบลอนด์
อืม
อืม
อ๋อ
แล้วก็ทั้งที่แต่ละห้องหลายๆห้องเนี่ยมีสามีและมีลูกอยู่ด้วยนะแต่ว่าคนร้ายไม่ยุ่งกับลูกและสามีเลย
อืม อืม
ยุ่งแค่ผู้หญิงอย่างนั้นแค่นั้นพอแค่นั้นพอครับ
ครับ อืม
เหตุการณ์เหล่านี้ครับก็ถูกหนังสือพิมพ์ท้องถิ่นรายงาน แบบต่อเนื่องหลายวันนะฮะ
อืม
แล้วก็มีการตั้งชื่อผ่านสื่อถึงอีตาชายคนนี้ที่เป็นคนร้ายด้วยว่าเป็น
อืม
The Phantom Barber
อืม
อืม
ช่างตัดผมแห่งรัตติกาล
โอ้โฮ
อืม
ชื่ออย่างเบียว
ชื่อ ชื่อเสียอื้อฮือ
ชื่ออย่างเบียว หลังจากนี้ครับเป็นเรื่องของตำรวจในการตามหาแล้วว่าไอ้ Phantom Barber นี้อยู่ที่ไหนคือใครอะไรเงี้ย
คือใครเออๆทำไปทำไม
ตำรวจก็ติดตามรอยคดีนี้อย่างจริงจังครับมีการตั้งรางวัลนำจับเป็นแบบเยอะมากว่าใครเห็นเบาะแสเกี่ยวกับ
ครับ อืมๆ
Phantom Barber บอกเราได้นะ
อืม
แล้วก็มารวมมันทุกคดีครับ 4-5 คดีที่ผมเล่าไปเมื่อกี้ ว่าโอเคมันคือคดีเดียวกัน
อืม
คนร้ายน่าจะเป็นคนเดียวกันคือ Phantom Barber ส่วนชาวบ้านในปาสคาโกล่าเนี่ยก็ panic มากๆยศคุณแนน
อืม
หลายบ้านไม่กล้านอนหลับตอนคืนเลยอ่ะ
อืม
อืม
เด็กๆนอนไม่หลับเพราะกลัวว่าจะมี Phantom Barber มาตัดผม
ครับ
ผู้หญิงที่เป็นแม่หรือแม่โตแล้วก็กลัวเหมือนกันว่าจะมีใครมาทำอะไรไม่ดีไม่ได้เธอหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อืมๆๆ
จนต้องมีการตั้งเวรยามเดินไปในหมู่บ้านในเมือง
ครับ
ว่าส่องไฟฉายว่ามีใครแปลกหน้าเดินมาแถวนี้หรือเปล่าครับ
อืม
อืม
รวมถึงบางคนก็กังวลว่า แล้วเหยื่อต่อไปจะเป็นบ้านไหนอ่ะ
ครับ
แล้วมันช่วงเวลานั้นเองครับมันที่เราบอกว่ามันคือช่วงที่มันมีความ anxiety เกิดกับสงครามอยู่ด้วยเพราะฉะนั้นความกลัวในเรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นได้ง่ายมาก
อืม
อืมๆๆ
จากความกลัวหนึ่งอย่างมันกลายเป็นหลายๆอย่างได้เช่นหรือว่ามันจะเป็นสายลับของเยอรมันนาซีที่มาทำอะไรพวกฉันอะไรเงี้ย
อืม
ครับ
ก็มีเนาะหรือบางทีมันมีเรื่องแบบยศเคยเล่าว่าเป็นซาตาน panic ครับ
อืมๆ
อืม
แบบความกลัวซาตาน ก็เลยคิดว่าหรือนี่คือการทำพิธีอะไรบางอย่างหรือเปล่าเพราะว่าพิธีกรรมมันแปลกๆอ่ะ
เพื่อไป บูชาซาตาน
เออ
มันแปลกๆเนาะ
อืม
เมื่อกี้พูดถึงในฝั่งผู้หญิงครับในฝั่งผู้ชายเองอ่ะ
อืม
หลายๆคนต้องเปลี่ยนวิธีการใช้ชีวิตใหม่หมดเลยครับ
ครับ
บางคนที่ทำงานกะดึกเช่นเป็นช่างไฟฟ้าประจำสถานีนี่นี่นั่นน่ะก็ต้องต่อรองกับนายจ้างว่าขอไม่ทำงานตอนดึกแล้วได้ไหมต้องกลับบ้านมาดูแลครอบครัวเพราะครอบครัวนอนไม่หลับแล้ว
อืมๆ อืม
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 บางคนน่ะคือผู้ชายต้องแบบมานั่งหน้าบ้าน แล้วก็แบบมีปืนถือไว้
โอ้ โฮ
มีเหล็กถือไว้เพื่อดูว่าจะมีใครบุกรุกเข้ามาที่บ้านหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับ
แบบ Patrol
ครับ
มีเหตุการณ์อันนึงที่คุณชื่อว่าคุณแซนดรามอนชีฟเนาะคุณแซนดราตอนนั้นอายุ6 ขวบก็เล่ากับหนังสือพิมพ์ฟังว่า บรรยากาศในเมืองตอนนั้นมันแบบ มันแปลกประหลาดมากอะทุกคนไม่มีใครไว้วางใจกันอีกแล้วอะ
อืม อืม
อืม
มีการพยายามป้ายสีว่าบ้านนั้นคือ Phantom Barber หรือเปล่าคนนี้คือ
อืม
Phantom Barber หรือเปล่าอะไรเงี้ย
อันนี้จริงนะคือแบบว่ายิ่งเราไม่รู้ว่ามันเป็นใครอะแล้วมันอาจจะแบบ plot twist ว่าแบบคนที่ใกล้ตัวเราแล้วเราระแวงไปหมดเลยอะ
ใช่ มันสงสัยมาก
มันเกิดจาก
เออ
ความไม่มั่นใจความกลัวความสับสน
ใช่ แล้วจับไม่ได้ด้วยไง
อืม
เออ
อืม
คุณซันโดราบอกด้วยนะครับว่าเธอจำได้แม่นว่ามากๆว่าพ่อของเธอเนี่ยต้องมานั่งเฝ้าหน้าบ้านพร้อมกับท่อนเหล็กใหญ่ๆอ่ะ
อืม
ตลอดทั้งคืนเลย
อืม
อืม
ตาแข็งทั้งคืนเข้าไปนอนตอนนี้ทุกคนตื่นแล้ว
อืม
อืม
มันน่ากลัวขนาดนั้นนะครับคุณซันดราบอกว่าในตอนนั้นมันมีข่าวลือเกี่ยวกับ
โอ้โฮ
Phantom Barber แบบกระจายไปเยอะแยะมากมายเลย
ครับ
มีข่าวลือว่า Phantom Barber เนี่ยจะเลือกแค่ผู้หญิงผมบลอนด์เท่านั้น
อืม
เพราะฉะนั้นเธอเองผมบลอนด์เพราะฉะนั้นทุกคนก็กลัวไปใหญ่
อืม อืม
อืม
บางคนถึงขั้นแบบตัดผมรอไปเลยอ่ะ
ครับ
ผมสั้นจะได้ไม่ต้องถูกตัดแล้วอ่ะ
โอ้โฮโอ๊ยถ้าเราโกนหัวเราก็คงจะหลุดจากฝูง
ผมคิดว่าบางคนอาจคิดแบบนั้นแ
เหรอ
อืม
ต่สำหรับคุณซันด้าบอกว่าหลายๆคนเพื่อนๆเธอเลยเด็กอ่ะ ตัดผมรอไปเลย
อืม
อืม
จะได้ไม่ต้องแบบมาตัดผมฉันแล้วอะไรเงี้ยครับ
อืม
อืม
มันน่ากลัวขนาดนั้นน่ะ อย่างไรก็ตามครับเรื่องราวมันก็มาถึงช่วงเดือนมิถุนายนในปีเดียวกันครับมันก็มีจุดเปลี่ยนคือว่า
อืม
หลังจากที่ตำรวจเงียบๆมาตลอดเลยไม่มีความคืบหน้าในคดีเนี่ย
ครับ
อยู่ดีๆตำรวจบอกว่าจับได้แล้ว
อืม
อืม
ตำรวจบอกว่าจับชายคนหนึ่งได้ซึ่งชายคนนี้เป็นคนที่ก่อเหตุคดีในการบุกเข้าไปในบ้านของครอบครัวไฮเดนแบก
อืม เออ
อืม
ที่มีการตีกันต่อสู้กันนะครับ
อ๋อ อือ
ตามข้อมูลที่เราไปเจอมาครับมันก็ไม่ชัดเจนนะครับว่าตำรวจเนี่ยไปตามหา อีตาคนนี้ได้ยังไง
อืม
แต่มีแค่ข้อมูลบอกว่าพอไปถึงที่บ้านของคนคนนี้แล้วเนี่ยพบว่าในลิ้นชักบ้านอ่ะมันมีกระจุกผมเก็บไว้อยู่
เออ โอ้
อืม
แต่ก็เดี๋ยวค่อยไปคุยที่หลังว่ามันก็เป็นไปได้แบบว่าที่คนอื่นจะมีผมตัวเองเก็บไว้
ครับ
ไม่รู้เหมือนกันนะ
อืม
ทิ้งขยะไว้หรือเปล่าอะไรเงี้ยเนาะ ในเวลาต่อมาครับตำรวจพยายามหา แรงจูงใจของคนนี้คนคนนี้ให้ได้ว่า
อืม
แกจะทำสิ่งนี้ไปเพื่ออะไรอ่ะถ้ามัน
อืม
อืม
เป็นคนร้ายจริงๆนะครับ
ครับ
อ๋อเราลืมเล่าไปว่าชายคนนี้ชื่อว่าวิลเลียมโดแลนอายุ57ปี
อืม
ครับ
อ๋อเดี๋ยวขอย้อนตอนที่เขาเจอหลักฐานกระจุกผมเนี่ยเขาเจอเยอะเหรอคะหรือ
เจอหลายอันเป็นก้อนๆหลายๆอันอะไรเงี้ย
อ๋อ อ๋อเป็นก้อนๆ
ใช่
อืม
อ๋อ
ตำรวจวิเคราะห์ครับว่าคุณวิลเลียมคนนี้ครับตั้งใจบุกไปทำลายครอบครัวไฮเดนแบก
อืม
เพราะเขามีข้อมูลว่า คุณวิลเลียมเนี่ยมีพ่
อืม
อเนี่ย ต้องขึ้นศาลเพื่อทำคดีอะไรบางอย่างอยู่
อืม
แล้วศาลตัดสินให้พ่อเขาผิด
อืม
แล้วบังเอิญว่าคนที่เป็นผู้พิพากษาเนี่ยคือครอบครัวไฮเดนแบกพอดี
อื
อ๋อก็คือไม่พอใจ
ม
ก็เลยมีความไม่
อื
การตัดสิน
พอใจกันเกิดขึ้น
มๆๆๆๆ
อืม
มันสืบเป็นอย่างนี้ได้เนาะ
ครับ
แต่สุดท้ายมันก็อธิบายไม่ได้แล้วจะเอาผมไปทำไม
เออ
<chuckles> แล้วของคนที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกันด้วยนะ
คนอื่นๆนี่ล่ะใช่
อืมอืม
เออ
ยังมีการวิเคราะห์อีกครับว่าที่ผ่านมานะครับคุณวิลเลียมคนนี้ครับที่เป็นผู้ต้องสงสัยครับ
อืม
มักจะพูดจาเข้าข้างฝั่งตรงข้ามของอเมริกาอย่างฮิตเลอร์และนาซีบ่อยๆชาวบ้านหรือว่ากระแสตอนนั้นก็เลยต่อต้านมากว่าเอ้ยนี่แหละ
อืมอืมอืม อืม
แกชอบนาซีชอบฮิตเลอร์ไงแกต้องการสร้างความปั่นป่วนในสังคมอเมริกาหรือเปล่า
อืม ครับ
อืม
สร้างสถานการณ์ว่ามีการตัดผมให้คนกลัวออกจากบ้านไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะ
อืม
อืม
ฟังมาอย่างเนี้ยทางข้อมูลแล้วก็หลักฐานมันดูแปลกมากๆแบบ
อืม
ใช่
มันดูแบบ มันก็ไม่ได้ มีความหนักแน่นขนาดนั้นน่ะ
มันมีช่องโหว่เต็มไปหมดเลยอะยังไม่สามารถการันตีอะไรได้
ใช่ใช่ครับคือหลายๆคนก็วิเคราะห์ว่าหลักฐานมันไม่ได้แข็งแรงเพียงพอขนาดนั้นที่จะฟันธงแบบชัดเจนมากๆว่าวิลเลียมเป็น Phantom Barber
Phantom Barber อืม
อืม
อย่างไรก็ตามครับในวันที่พิจารณาคดีนะครับ มีข้อมูลบันทึกไว้ว่าศาลเนี่ยพิจารณาคดีนี้แค่3ชั่วโมง
อืม
อืม
ฟังข้อมูลนี้3ชั่วโมงตัดสินได้เลยว่าวิลเลียมผิด
อ้าว
อืม
อา
แต่ว่าผิดในคดีที่บุกรุกเข้าไปในบ้านของครอบครัวไฮเดนแบร์กนะ
Heidelberg อืม
อืม
แล้วก็ถูกจำคุกเป็นเวลา10ปีครับ
ครับ
โอ้โฮ
ชาวเมืองก็รู้สึกโล่งมากว่าเฮ้ยนี่ไง Phantom Barber ถูกจับแล้วเราสบายใจแล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้ว
อืม
ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยก็ไม่มีเหตุการณ์เกี่ยวกับการตัดผมเกิดขึ้นในเมืองอีกเลยนะ
ครับ
เรื่องนี้ครับมันเหมือนจะจบไม่ง่ายเนาะแต่ว่าพอเวลาผ่านไปพักหนึ่งครับ
อืม
คือคุณวิลเลียมเนี่ยถูกจำคุก10ปีใช่ป่ะ
อืม
พอถูกจำคุกไป3ปีอ่ะ อยู่ดีๆผู้ว่าของเมืองก็แบบรู้สึกผิดเว้ยว่าแบบ
อ้าวอ้าว
เอ๊ะหรือว่าวิลเลียมมันจะไม่ใช่คนร้ายตัวจริงวะ
<chuckles> มีงี้ด้วย
ทำไมอยู่ดีก็คิดเรื่องนี้
ทำไมอยู่ดีๆ
เออ
ขึ้นมาวะ
รู้สึกได้อย่างนี้
เออ
ก็เลยไปคุยวิลเลียมวิลเลียมบอกทีก็ยืนยันเหมือนเดิมว่าเนี่ยผมอ่ะตั้งแต่ขึ้นศาลมาทุกครั้งอ่ะไม่เคยยืนยันเลยนะผมเป็นคนทำอ่ะผมบริสุทธิ์
อืม เออ
อืม
ตลอดผมไม่เคยทำอะไรแบบนี้เลย
อืม
ผู้ว่าก็เห็นใจ ก็เลยไปจ้างเจ้าหน้าที่เนี่ยเอาเครื่องจับเท็จอ่ะมาตรวจ
ครับ อืม
ชีพจรของวิลเลียมตอนที่สัมภาษณ์ในเรือนจำสรุปว่าวิลเลียมผ่านเครื่องจับเท็จ
อืม อืม
ไม่ได้โกหกเลย
อืม
พูดจริงหมดคือมันบอกนะแต่ว่าไอ้สิ่งเนี้ยมันไม่สามารถเอาไปเป็นหลักฐานในชั้นศาลได้
อืม
อา
เพราะว่ามัน ในทางวิทยาศาสตร์แล้วมันใช้ไม่ได้เนาะ
มันไม่แน่นอนอะอืม
อืมอืมอืม
แต่ว่าการที่วิลเลียมผ่านเครื่องจับเท็จได้ครับทำให้ผู้ ว่าการเมืองเนี่ย เห็นใจ
อืม
มีเอมพัตตีเกิดขึ้น
อืม
ก็รู้สึกว่าโอเคงั้นเราหาทำเรื่องแบบหย่อนโทษให้เขาได้ไหม
เออ
สุดท้ายเนี่ยก็ พ้นโทษจำคุกนะ
อา
จำคุกไปแค่4ปี
จาก10
อา
จาก 10ปี
ปี
อ๋อโอเค
แต่ปัญหาคือว่าหลังจากที่ออกมาจากคุกแล้วนะครับวิลเลียมก็ ไม่ได้มีชีวิตที่ดีขนาดนั้นนะครับ
ครับ
อืม
มิหนำซ้ำครับเขาถูกชาวบ้านตีตราไปแล้วว่าเป็นแบบพวก
อ๋อ
คนแบบ
โรคจิต
โรคจิตเป็นคนร้ายถ้ำมองคนหรือเปล่า
เออ
เออ
สุดท้ายเขาและครอบครัวก็อยู่ที่เมืองนี้ไม่ได้
อืม
ก็ต้องออกไปจากเมืองนี้แล้วไปตั้งรกรากที่เมืองอื่นแทน
ครับ
อืม
ยังมีความลึกลับอีกครับคือว่าหลังจากที่วิลเลียมกับภรรยาและลูกๆเนี่ยออกไปจากเมืองนี้ได้ไม่นานไม่กี่เดือนเองไง
อืม
เขามีข่าวว่ามีพบศพผู้ชายคนหนึ่งลอยอยู่ในแม่น้ำใน Mississippi
ครับ
อืม
ลักษณะคล้ายกับวิลเลียมมากๆ
อืม
อ๋อ
เพราะมันเกิดขึ้นในเวลาเดียวกับที่ภรรยาบอกว่าวิลเลียมหายตัวไป
ครับ
อ๋อ
ตำรวจก็ให้ภรรยามาดูตัวภรรยาก็บอกยืนยันได้ว่านี่คือวิลเลียมแต่ว่า
อืม
พอเอาลายนิ้วมือวิลเลียมไปตรวจสอบต่อเข้าใจว่าศพ เน่าเปื่อยมากๆแล้วครับ
ครับ
ค่ะ
แต่เอาลายนิ้วมือไปตรวจสอบต่อตำรวจมีบันทึกลายนิ้วมืออยู่แล้วนะในเรือนจำปรากฏว่า2ลายนิ้วมือเนี่ยไม่ตรงกัน
อืม
อืม
ปรากฏว่าศพเนี่ยไม่ใช่วิลเลียมอีก
อ้าว
อ้าว
แล้ววิลเลียมหายไปไหนอีก
อ้าว
เออ
แต่ว่าหายไปแน่นอนแล้วแต่ไม่รู้อยู่ไหนอา
ใช่ พอเกิดสิ่งนี้ครับสิ่งที่ตามมาคือชาวเมืองกลับมา panic อีกรอบ
อา
ว่า Phantom Barber มันกลับมาแล้วมันลอยนวลแล้ว
อืม
เออ
คือเรื่องมันวุ่นวายขนาดนั้นเลยเนาะ
อืม
อย่างไรก็ตามครับ ก็มีคนเจอว่าวิลเลียมจริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้หายไปไหนหรอก
อืม
ไปอยู่อีกเมืองนึงแล้วก็โดนจับอยู่อีกเมืองนึงเพราะฉะนั้นทุกคนสบายใจได้
อา อา
อืม
Phantom Barber มันยังอยู่ในเรือนจำ
ครับ
อะไรประมาณนั้น
อืม
สุดท้ายเรื่องก็เป็นแบบนี้เว้ย
อะ
จบแค่นี้
งง
เออ
งงปะ
งงชิบหาย
แต่คำถามหลักๆที่ตั้งคุยต่อแล้วมาทำให้เรื่องมันคลี่คลายคือตกลงแล้ว
เออ
Phantom Barber คือใครกันแน่
เออ
อา
วิลเลียมเนี่ยคือ Phantom Barber ตัวจริงไหม
หรือเปล่า
อา
หรือเปล่า
แล้วคนที่ตายคือใคร
เอออันนี้มีข้อมูลว่าตอนที่เขาถูกจับสุดท้ายสุดเขาถูกจับข้อหาอะไรอะคะ
ลักทรัพย์ครับ
ลอ
เข้าไปปล้น
ค
า
ชิงที่อื่น
ดีเล็กๆน้อยๆขโมยของอะไรเงี้ย
อาๆๆๆอา
อืม
ซึ่งถูกจับไม่กี่เดือนเท่านั้นเองแหละอะไรเงี้ย
เออ
แต่ถึงอย่างนั้นนะครับก็มีทฤษฎีอยู่ว่าแล้ว Phantom Barber คือใครใช่วิลเลียมจริงๆไหมเนาะทฤษฎีแรกเนี่ยมองว่าเขามองย้อนกลับไปก่อนว่า
อืม อืม
ในช่วงประมาณปี1940เนี่ยครับมันคือช่วงสงครามโลกเนาะแบบที่เราคุยกันไปครับ
ครับ
หรือสิ่งเนี้ยอาจจะเป็นฝีมือของทหารเยอรมันนาซี
อืม
ที่บุกเข้ามาในเมืองนี้
อืม
ต้องการยึดเมืองต้องการสร้างความปั่นป่วนในสังคมอเมริกา
อืมให้มันแตกแยกกันเองอืม
ให้เกิดความแตกแยกแล้วก็หลอกคนให้กลายเป็น Phantom Barber ไง
ครับ
อืม
ทำอะไรที่มันแปลกๆให้คนกลัวแล้วหนีออกไปอะไรเงี้ย
อืม
อีกทฤษฎีหนึ่งเข้าธีมนี้มาก
อืม
ๆมีคนคุยกันใน Reddit ว่า
อืม
เฮ้ยหรือที่ผ่านมาเรามองกันผิดวะ เรามองว่าคนร้ายเนี่ยปีนมาจากนอกบ้านเพื่อมาตัดผมแล้วออกไป
อืม
อืม
แต่เราลืมมองไปหรือเปล่าหรือจริงๆคนร้ายอยู่ในบ้านตั้งแต่แรกอยู่แล้วอะ
ครับ
อืม
หรือมันคือการรวมตัวของผู้ชายในสังคมนั้นน่ะ
อืม
ทำอะไรบางอย่าง
เออๆมันเชิงสัญลักษณ์เหมือนกันนะอย่างงี้
เพื่อ ไม่รู้ว่าต่อต้านผู้หญิง
อืม
อืม
บางคนก็วิเคราะห์มันคือการต่อรองอำนาจกับนายจ้างจะได้ไม่ต้องไปทำงานไง
แล้วมันเกี่ยวอะไรอะอา
เออ
บางคนแบบทำงานกะดึกอย่างที่ผมเล่าไป
คือ ทำงานกะดึก
จะได้ไม่ต้องทำงานดึกแล้ว
อ๋อ เออๆๆๆ
ทำงานกลางวันก็ได้อะไรเงี้ย
ไม่มีวิธีอื่นนะ
โอ้โฮ
อันเนี้ยคือสิ่งที่ Reddit วิเคราะห์กันว่าเรามองกันผิดหรือเปล่า
อา
เออ
ผู้ชายในเมืองนี้แหละมันแค่สมหัวคิดกันอะ
อา
อืมอืม
ประมาณนั้นมันก็ conspiracy หน่อยๆเนาะอะไรเงี้ย
ครับ
แต่ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามครับทุกวันนี้ก็ยังไม่มีการ confirm ได้อย่าง 100% ว่าวิลเลียม
อืม
Phantom Barber คือใคร
เป็น Phantom Barber จริงๆหรือเปล่า
เออ
หรือว่า Phantom Barber มีตัวตนอยู่จริงๆไหม
เออ
คือมันก็มีทฤษฎีอยู่
อุ๊ย
อีกมากมาย
แต่แนนคิดเอ้ยอาจจะไม่รู้เหมือนกันนะทฤษฎีของแนนเมื่อกี้ตะกี้เลยคือพอมีบ้านเริ่มมี a few house ที่แบบโดน
อืม
cut hair แล้วใช่ไหมก็มีบางบ้านนี่ก็ตัดมั่ง
อ๋อ
เออทำเรื่อง
เป็น
อยากดังอยากดัง
เอออยากดังใช
Copycat ไปอะไรอย่างงี้
่
คือในทฤษฎีที่บอกว่า Phantom Barber ไม่มีอยู่จริงเนี่ยมันก็มีแนวคิดหลายอย่างอย่างแรกคือ
อืม
มันคือช่วงเวลาที่คนอเมริกามัน ตื่นกลัว panic มากๆกับสงครามโลก
ครับ
ความกลัวสงครามความกลัวนิวเคลียร์อะไรต่างๆเนี่ย
อืมอืมอืม
มันก็ทำให้สิ่งเล็กๆน้อยๆเนี่ยกลายเป็นเรื่องใหญ่ได้
อืม
ด้วย บรรยากาศสังคมเวลานั้นนะ
อืม
อืม
อีกอย่างหนึ่งเนี่ยเขาเรียกสิ่งนี้ว่า anxiety of war time คือ
อืม
อืม
มันเกิด anxiety เกิดขึ้นในใจคนนะเพราะฉะนั้นคนเลือกจะเชื่อไปแล้วว่าเอ้ยฉันผมถูกตัดไง
ครับ อืม
จริงๆแล้วมันวัดไม่ได้หรอตัดแค่ไหน
อืม อื
ก็จริง
ม
ก็จริง
บางคนอาจจะถูกตัดปลายแต่คิดไปเองว่าเอ้ยฉันก็ถูกตัดหรือเปล่าอะไรประมาณนั้นนะครับ
อื ม
เออ
หรือบางคนก็คิดว่า มันก็เรื่องปกตินะที่ เราจะลืมไปแล้วเราตัดผมไม่กี่เซนอะ
ครับ
อะไรแบบนั้นนะครับ
อืม
แต่มันก็ไม่ได้ตอบว่ากระจุกผมที่ผูกพบในบ้านวิลเลียม
ใช่อันนี้เป็นช่องโหว่อยู่ว่าตกลงแล้วแต่ในเชิงกฎหมายครับในบทวิเคราะห์ที่เราไปอ่านข่าวมาเขาบอกว่า
อืม
แค่มีกระจุกผมก็ไม่ได้แปลว่าวิลเลียมจะเป็น Phantom Barber ได้นะ
ใช่มันอ่อน
เออ
คือมันคือสิ่งปกติที่คนคนนึงจะครอบครองได้เว้ย
มาก อืม ค่ะ
เข้าใจเพราะว่าในยุคนั้นมันยังไม่ได้มีตรวจ DNA ว่า
ใช่
ผมนี่คือผมใคร
อืม
ใช่
อืม
สุดท้ายแล้วก็มีนอกจากเรื่อง Anxiety of War Time ก็มีเรื่อง Mass Hysteria แหละ
เออ
ว่าสุดท้ายแล้วก็เป็น
อืม
Hysteria กันแล้วเปล่าวิตก
ก็จริงนะผมว่า
อืม
กังวลกันไปหรือเปล่า
เรื่องผมอยู่ๆมันสั้นลงหรือว่าเราคิดว่ามันสั้นลง อย่างวันหนึ่งสมมติว่าเราจำความยาวผมตัวเองไม่ได้เยอะขนาดนั้นหรอก เรานอนไปตื่นมาปุ๊บแล้วมันมีเรื่องนี้อยู่ว่ามีคนโดนตัดผม
เออ
เราก็อาจจะคิดว่าอ่ะผมกูสั้นลงกูโดนตัดไหมเนี่ยอะไรเงี้ย
ถ้าเป็นอย่างนี้สุดท้ายแล้วอ่ะ
เออๆๆ
มันไม่มีคนร้ายในบ้านนะ
อืม
มันไม่มีใครซ่อนอยู่ในบ้านนะ
แต่ว่ามันมี ร่องรอยการบุกรุกเข้ามา
ในบางกรณี
ในบางกรณี
ในคดีที่สองที่เป็นน้องคนนั้น
อาบางทีอาจจะแบบหน้าต่างมันแตกอยู่แล้วแล้วเพิ่งเห็นหรือเปล่าหรืออะไรอย่างงั้น
เออไม่รู้เหมือนกันใช่ไหม
ผมว่าเป็นไปได้คือถ้ามัน
เออ
anxiety กันจริงๆมันถึงว่ามันวิตกกังวลจริงๆอ่ะมันเห็นอะไรก็เป็นแบบอ๋อนี่ไง Phantom Barber มาแล้ว
ครับ
ค่ะ
อะไรเงี้ยแต่คดีที่สองชัดเจนมากว่ามันมี
มันมีร่องรอยบุกรุก
อา
บุกรุกมันมีคนที่ต่อสู้กันในบ้านจริงๆมีโจร
อืม
ค่ะอา
จริงๆอะไรเงี้ย
ครับ
แต่โจรอาจจะซวยถูกมองว่าเป็น Phantom Barber ไปไง
ก็จริง
อืม
แค่เป็นโจรอีกแบบนึงอ่ะแค่
เออ
ใช่
จะมาขโมยของอะไรเงี้ย
เพราะว่า criminal แบบ criminal ที่ทำแบบคดีเล็กคดีน้อยมันก็เกิดขึ้นกันตลอดทุกวันอยู่แล้ว
ใช่
อืม
แล้วก็พอมาเชื่อมโยงกันมันก็
ใช่ใช่
ครับ
ใช่
อืม
เออ
ผมสรุปเองแล้วกันว่าไม่มีหรอก
เฮ้ยผมว่ามีนะ
อ้อ นี่แนนก็แนนว่ามี
ผมว่ายังไงก็มี
เราจะได้จบธีมนี้ด้วยกันที่ไม่มีใครซ่อนอยู่ในบ้าน
แนนว่ามี
ของพี่อะไรซ่อนอยู่ในบ้าน
ไม่มีไง
สรุปอะไร ผมซ่อนอยู่ในบ้าน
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 ผมซ่อนอยู่ในลิ้นชัก
เออเออโอเค
อืม <chuckles>
โอเค
โอเค
เข้าธีมแล้ว
ประมาณนี้ครับ
ครับเออก็ ไม่มีการบาดเจ็บล้มตายนะ
เออหมด
แต่
มี
เลยนะทั้งหมด
มีแต่ความแปลกๆอ่ะ
มีคุณวิลเลียมที่เสียชีวิตไป
อืม
วิลลี่ไม่เสียชีวิตมีศพที่อยู่ใน
เออเออใครก็
ชายปริศนา
แม่น้ำ
ไม่รู้
ชายปริศนา
ที่ไม่รู้ใครเหมือนกัน
อืม
เออเออเออโอ้โห โอเคครับ
เนี่ยบ้านเราหมายถึงว่าบ้านของแต่ละคนน่ะ
อืม
บ้านของมนุษย์เราอ่ะมันก็เกิดเหตุอะไรแปลกๆได้เยอะเนาะ
ใช่ใช่ใช่
อืม
ไม่คาดคิด
น่ากลัวอย่างพี่ทันเล่นเล่นอยู่ในบ้านก็ไปเจอปีศาจอะไรนะปีศาจหมู
ฮะ
เขาเล่น
<chuckles>
มีศาสตร์ลิง
เกม Black Myth Wukong อยู่เออ
อ๋อ <laughs>
ครับ
เบียวจัด
โอเคครับขอบคุณครับทุกคนที่
เออ
ขอบคุณครับ
เอาเรื่องมาเล่ากันนะฮะแล้วก็ขอบคุณพี่แนนด้วย
เฮ้ยแต่ว่าวันนี้ ขอบคุณค่ะวันนี้ธีมเราแล้วก็เรื่องที่เราเลือกมานี่ไม่มีคนเสียชีวิตแบบชัดเจนนะ
อืมใช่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 เออก็ถือว่าเป็นตอนผ่อนคลายแล้วกันนะ
ไม่เครียดมากไม่เครียดมาก
อืม ใช
ใช่เพราะว่าทั้งช่องเราทั้งช่องพี่แนนเนี่ยก็
่ <chuckles>
เลือด
เครียดเยอะแล้ว
เลือดเต็มไปหมดแล้วครับก็ดีครับก็มาเจอกันแล้วก็ผ่อนคลาย
ค่ะ
คือ
พูดคุยกัน
มีแขกมาทีไรเนี่ยปกแดงตลอดนะ
มีคราวนี้แหละ
ฟาโรห์หมอตัง
อ๋อ <chuckles>
อืม
ใครกะพี่แฮมก็ปกแดงโอ้พี่แฮมโหดมาก
โอ้ <chuckles>
โอ้ใช่แต่ยกเว้นตอนที่มา
ไอ้แก๊งไหนเล่าซิมา
แก๊งไหนเราซีมาเนี่ยไม่โหด
อืม
ครับ
ครับ
อืม
โอเคคราวนี้ขอบคุณพี่แนนมากครับแล้วก็ฝากช่องทางติดตามพี่แนนหน่อยครับ
ขอบคุณมากค่ะก็ก่อนจะจากกันไปนะคะขอฝากช่องทางการติดตามแนนนะคะผ่าน YouTube ช่องแนนพัชรแนนหรือว่า
ครับ
Facebook แนนพัชรแนนหรือว่าใน IG ก็ได้ค่ะแนนพัชรแนนเหมือนกัน
ครับ
เครื่องหมายการค้าเดียวกันหมดเลยนะคะ
ครับ
ครับ
และอีกทางช่องทางหนึ่งก็คือทางช่อง Real ค่ะเป็น
อืม
host รายการ Real Paranormal เล่าจริงหลอนจังกับพี่ต้นกล้าด้วยนะคะ
อืม
ครับ
เนี่ยเวลาแนนพูดแนนงงมากว่าคนมองอะไรดี
อ๋อ
<laughs>
กล้องไม่ต้องมองครับ
<laughs> แล้วมองคนนี้
ไม่ต้องมอง
ครับ
ครับ
ใช่ค่ะก็ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะขอบคุณ
ครับผม
ครับ
มากค่ะ
โอเคครับพี่แนนเป็นคน
ขอบคุณมากครับ
ค่ะ
เล่าเรื่องสนุกมากครับก็
ใช่ใช่
ถ้าใครฟัง
ขอบคุณมากค่ะ
ตอนนี้แล้วชอบก็ไปตามฟังช่องพี่แนนต่อได้ครับผมว่า
ขอบคุณมาก
ได้เลยครับ
คนเรามีเวลา24ชั่วโมงเหลือเฟือในการไป
ค่ะ <chuckles>
ตามช่องอื่นๆได้เลยครับ
ดูได้ที่ลิงก์นี้ทางสร้างพลายกลางอีก
อ่า
ได้อะไรเดี๋ยวเขาขึ้นได้
ใช่ขึ้นให้ด้วยนะคะทุกช่องทาง
<laughs> ครับ <laughs>
โอเคครับขอบคุณพี่แนนมากครับแล้วก็ติดตาม
ครับ
ค่ะ
รายการพวกเราได้ทุกช่องทางของ Salmon นะครับแล้วก็ติดตามช่องพี่แนนได้ที่ช่องพัชรแนนนะครับ
ครับ ครับ
วันนี้พวกผม3คนก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ